สวัสดีนี่คือ Slowly วันนี้เราจะมาเคลียร์ Clean Planet Act 6ใน Anime Adventure แล้วก็ถ้าคุณดูใน hotbar ของผมนะ ผมจะเห็นว่าผมสุ่มตัวมาเพิ่มแล้วผมก็ได้เจ้านี่มาเต็มเลย ใช่ damage สุดยอดมาก โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการดำเนินชีวิตเราจะไปกันเลย แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลามากกว่าเดิมอีก เราจะ speed คูณ 3 ขั้นตอนแรกวางตัวที่ผมไว้วางใจแล้วก็วาง Magician ลงไป Magician ดีนะ Legendary ทุกตัวตอนเริ่มเกมก็ดีหมดแล้วแหละ แล้วก็ Mythic ตัวอะไรก็ได้หรือดีหมด ถ้าเป็นช่วงเริ่มเกมต้นเกม ผมมี Legendary นะ เพราะฉะนั้นผมจะวางตัวน้อยหน่อยแล้วก็ฟาร์มจังได้เลย แล้วพอวางไปแล้วนะครับผมก็จะอัพเงินไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อาจจะคอยอัพพวก Legendary กับตัว Operator อะไรไม่รู้ที่ผมมีไว้นะฮะ คอยอัปเกรดหน่อยอยู่ห่างๆนะแต่ว่าเราจะเน้นอัปเกรดตัวฟาร์มเงินครับ ตอนเล่นนี่ผมไม่ได้สังเกตนะ แต่ว่าตอนมาตัดคลิปตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า skill ของ Legendary ตัวนี้สวยมากเลยนะ โอเคนะฮะ ตรงจุดนี้ผมว่าผมอัพ Legendary กับตัวฟาร์มเงินครบทุกตัวแล้วผมก็เลยจะมาวาง Legendary ไว้ตัวนึงเลยนะครับ โอเคครับบอสมาแล้วนะ เออใช่แล้วก็ลืมบอกไว้ว่าเหมือน Legendary ไม่ก็ตัวที่ผมวางอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันมี skill slow นะ บอสมาแล้วนะครับบอสชื่อไทรันเพลงดีมากอะแต่กลัวติดลิขสิทธิ์มากเลย ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้เงินอยู่แล้ว แต่ว่าบอสตัวนี้มีสองร่างนะฮะร่างหนึ่งเลือดประมาณ 4,000 นะฮะ แล้วก็อยากบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ Anime Adventure เนี่ยสามารถให้เรา skip ไปถึง act สุดท้ายอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องไปนั่งฟาร์ม act 1ถึง act 5เหมือนของผมนะ แต่ว่า แนะนำว่าถ้าคิดว่ามันยากมันไม่ยากเลยครับ ก็แค่มีตัวดีๆนิดนึง แค่ epic อย่างผมประมาณ3 4 2 3ตัว3 4ตัวเนี่ยก็ รอดน่าจะรอดแล้วแหละ โอเคครับ เสร็จละ Act 6คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี อยากให้ทำอะไรใน Anime Adventure หรืออยากให้เล่นเกมอื่นแล้วก็บอกมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเล่น Anime Adventure ผมต่อผมคิดว่าผมจะมา ทำ ลองเล่น Infinite Mode กันอย่างคลิป Anime Vanguard EP 2 นะฮะ คลิปนั้นใครยังไม่ได้ดูไปดูด้วยนะฮะ แล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิป Anime Vanguard บอกมาเลยเพราะว่าผมกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่มากใน Anime Vanguard แต่ว่า น่าจะคิดว่าเลิกไปแล้วแหละ เพราะว่ามันทำยากมาก ผมไปพลาดเลย อย่างหนึ่ง โอเคฮะ สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนทำอะไรก่อนเอาสุ่มก่อนก็ได้ให้สุ่มเอาใจดีใจดี แร แรแรแร แร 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 แรเออ เพชรหมดเกลี้ยง โอเคครับ ลาละมั้งหรือเปล่า เลือกคุณจะปิดคลิปแล้ว ผมจะปิดคลิปแล้วคุณจะทำอะไรอีกฮัลโหล ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่ไม่ได้ก๊อปตะวันไหนกีฬานะฮะ แล้วก็ bye bye อันนี้คือกำลังจะไปลองไป Infinite นะแต่ว่าคิดว่าไม่ดีกว่า เอ้ย subscribe.